ครับสำหรับคนที่พอเราสมัครเข้าไปแล้วนะครับ มันก็มาดูเลขกระเป๋านะครับตรง Asset Deposit นะครับ จากนั้นเราก็มาเอาเลขกระเป๋า ERG นะครับที่นี่ นะครับ เราก็จะเห็นเลขกระเป๋าของเรานะครับ เราก็กด Copy Address เหมือนกับใน Ethereum นะครับ เพื่อนๆเคยทำ ETH มาแล้วเนี่ย มันก็ หลักการเดียวกันนะครับ แล้วก็กด Copy Address ตัวนี้ออกมานะครับ จากนั้น เราไปที่ Nano Pool นะครับ Nano Pool เนี่ย มันก็จะมีให้ดูนะครับว่า เหรียญ ERG เนี่ย ตอนนี้ราคาประมาณเท่าไหร่นะครับ เพื่อนๆก็ไปกด Quick Start นะครับ Start Mining นะครับผม เขาจะเขียนว่า ให้ไปดาวน์โหลด Nano Pool นะครับ แตกโฟลเดอร์ออกมา แล้วก็แก้ address ที่อยู่ เปลี่ยน worker name นะครับ ทีนี้ ขั้นต่ำของ ERGO เนี่ยเขา pay ที่ 5 เหรียญนะครับ 5 เหรียญ ERGO เนี่ยเขาถึงจะ pay ออกให้นะครับ เพื่อนๆก็ไปดาวน์โหลดนะครับ โปรแกรมที่ NANO MINER Nano Miner นะครับ Nano Miner เนี่ยผมแนะนำให้เข้าเว็บ GitHub นะครับ เข้าไปดาวน์โหลดตัวนี้ สำหรับเพื่อนๆที่เป็น Windows เนี่ยก็ ใช้ไฟล์ของ Windows ตัวนี้นะครับ 3.3.5 CUDA 11 ตัวนี้นะครับ ดาวน์โหลดมาแล้วก็แตกไฟล์นะครับ เราก็ไปดาวน์โหลดโปรแกรม Nano Miner Windows 3.3.5 นะครับ CUDA 11.zip นะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดมานะครับ จากนั้น แสดงโฟลเดอร์นะครับ เปิดขึ้นมาแตกไฟล์ออกมานะครับ คลิกขวา extract ไฟล์ออกมา ซึ่งวิธีนี้เพื่อนๆทำเป็นอยู่แล้วแหละผมเชื่อ เพราะว่าเพื่อนๆขุด Ethereum กันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ วิธีนี้ก็ไม่ได้ต่างอะไรนะครับ แค่เราเปลี่ยน เป็นขุดเหรียญ ERG เฉยๆนะครับ แล้วก็เข้ามาที่ config นะครับ คลิกขวา edit นะครับ เราก็เอาเลขกระเป๋าเมื่อกี้ของเรานะครับ มาใส่ตรงนี้แทนนะครับ ใส่ตรงนี้แทน ปึ๊บ แบบนี้นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อ rig ของเรานะครับ แบบนี้นะครับ แล้วกด save นะครับ จากนั้นเราก็ต้อง สร้างไฟล์ bat นะครับ 1 ไฟล์ให้เขาทำงานนะครับ ก็คือคลิกขวา นะครับ new นะครับ คลิกขวา new แล้วก็ text document นะครับ เราจะได้ไฟล์ text document ขึ้นมา 1 อัน ตั้งชื่อว่า run ก็ได้นะครับ ตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับ เพราะเดี๋ยวเราก็เปลี่ยนชื่อนะครับ วิ นะครับ อ่ะ มาที่ run นะครับ แล้วก็ตั้งว่า เราจะให้เขา run ตัว nano miner นะครับ nanominer.exe นะครับ แล้วก็เว้นวรรค แล้วก็ให้รันตัว config ขีด argo ergo ตัวนี้นะครับ แล้วกลับมานะครับ จุด ini แบบนี้นะครับ แล้วก็เซฟเป็น run.bat นะครับ save as นะครับ เลือก all file นะครับ ใส่ชื่อนะครับ แล้วก็ใส่จุด bat แบบนี้นะครับ กด save ทีนี้เนี่ยมันจะได้ไฟล์ bat ขึ้นมาตัวหนึ่ง ก็เหมือนกับไฟล์ขุด Ethereum ของเรานะครับ ตัวนี้นะครับ จริงๆ การใช้งานเราก็แค่ เดี๋ยวปิดตัวเก่าให้ดูก่อนนะครับ ก็แค่ดับเบิลคลิกครับ เปิดขึ้นมา มันก็จะรันนะครับ แล้วก็ allow access นะครับ ของผมก็จะรัน นะครับ ให้อัตโนมัติก็เหมือนกับการขุด Ethereum อย่างที่เพื่อนๆเคยขุดนะครับ แต่ว่าการขุด ERG ตอนนี้ที่ผมเช็คดู ในเว็บ What to Mine เนี่ยมันได้เยอะกว่านะครับ ลองดู UHAT What to Mine นะครับ สมมุตินะครับ 3070 ธรรมดา 1 ใบ หรือของเพื่อนๆลองใส่ของเพื่อนๆดูนะครับ 3070 ธรรมดา 1 ใบเนี่ย calculate ดูนะครับ เนี่ยขุด Ethereum จะได้วันละ 5.96 นะครับ ถ้าขุด ERG เนี่ย จะได้วันละ 11 ได้วันละ 10 ได้วันละ 9 แล้วกัน ซึ่ง มันได้มากกว่าประมาณ 1 เท่าตัว นะครับ สมมติเพื่อนๆสามารถขุด ERG ตัวเนี้ย แล้วก็เอา เหรียญไปขาย ซื้อ Ethereum มาเก็บ ก็ยังได้มากกว่าเลยนะครับ แต่ว่า อันเนี้ยมันแค่ใบเดียวไง สมมติว่าถ้าคำนวณแบบเยอะๆแบบเป็น rig สมมูลแบบนะครับ สมมุติ 5 8 9 3ลองดูว่าความต่างมันจะประมาณไหนนะครับ ค่าไฟ 0.2 นะครับ calculator ดู อย่าง rig ที่เขา ประมาณหนึ่งนะครับ rig ประมาณหนึ่งก็ถ้าขุด Ethereum เนี่ย ได้100เหรียญดอลลาร์ต่อวันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าขุด NiceHash เนี่ยได้ 93 โดยประมาณนะครับต่อวัน แต่ขุด ERG ได้ 166 นะครับ ซึ่งมากกว่าประมาณ 60% น่ะ คุณเอา 60% ไปทำอย่างอื่นก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะลองนะครับ แต่ว่าถ้าใครอยากจะลองขุด ERG เนี่ยก็ ก่อนอื่นเลยนะครับ สมัครกระเป๋านะครับ เอาเลขกระเป๋ามา ดาวน์โหลดตัว Miner นะครับ ของ Nano Miner ใส่เลขกระเป๋าลงไป นะครับ สร้างไฟล์แบบ ก็ถ้าเกิดว่าไม่เข้าใจก็ดูซ้ำอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ สมัคร coinex นะครับ สมัครตรงก็ได้ หรือจะสมัครแล้วใส่ reference ผมก็ได้นะครับ ถ้าเกิดใครอยากจะเลี้ยงน้ำร้อนน้ำชาก็ใส่ reference ผมก็ได้นะครับ โอเค ก็มีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะ มั่งคั่งกันมากขึ้นนะครับ <laughs> วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ